สัญญากับตัวเองนะคะทุกคนว่า I will be millionaire เส้นทางรวยนะคะ หรือว่าขยันพิชิตเงินล้านภายใน1ปีเนี่ยเราจะทำเงินอย่างไรให้ได้ 1 million ดอลลาร์นะคะไม่ใช่ 1 million บาทนะคะเราจะเริ่มจากการว่า เราทุกคนที่อยู่อเมริกานะเรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยถือว่าทุกคนเนี่ยสุดยอดค่ะ สุดยอดจริงๆ เพราะว่าอเมริกามันเป็นเวทีใหญ่นะคะ เป็นเวทีสำหรับทุกคนที่มาถึงจุดนี้ได้ เราคือดารานะเราคือผู้พิชิตนะคะ เพราะฉะนั้นก้าวต่อค่ะก้าวต่อ สัญญากับตัวเองนะคะ ทุกคนว่า I will be millionaire นะคะ สัญญากับตัวเองนะคะ ก่อนอื่นเลย แล้วก็ปักหมุดว่าเป้าหมายของเราหรือว่า plan ของเรานะคะ ทุกคนต้องมี plan นะคะ เรามาตรงนี้ได้นี่ก็ถือว่ามี plan หนึ่งที่สำเร็จแล้วนะคะเหลืออีกครึ่งหนึ่งต่อไปเนี่ยเราต้องปักหมุดต่อถัดไปก็คือเราจะ retire เมื่ออายุเท่าไหร่นะคะ